สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจาะลึกเนื้อหากันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีหัวข้อที่แบบฟังดูง่ายมากเลยนะ
ค่ะ แต่เหมือนจะง่ายนะคะ
ใช่ครับ หัวข้อคือการใช้ชีวิตให้สนุก แต่ว่าแหล่งข้อมูลที่เราได้มานี่สิครับ ไม่ธรรมดาเลย
อืม
เป็นคลิปเสียงการบรรยายธรรมที่หยิบเอาประเด็นดราม่าร้อนๆของอินฟลูเอนเซอร์ในโซเชียลมีเดียมาเชื่อมโยงกับหลักคำสอนทางพุทธศาสนาได้แบบน่าสนใจมากครับ
ค่ะ
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาลองแกะรอยกันดูนะครับว่าไอ้ความสนุกที่แท้จริงเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง
อืม
โดยมีคำสำคัญที่เราจะได้ยินบ่อยมากเลย คือคำว่าสัมมาทิฏฐิ ที่ในคลิปเสียงบอกว่ามันเป็นเหมือนกุญแจดอกแรกเลย ที่จะไขไปสู่ความสุขที่ยั่งยืน
ค่ะ ไม่ใช่ความสุขแบบฉาบฉวย
ถูกต้องครับ เอาละครับ เรามาเริ่มสำรวจเรื่องนี้ไปพร้อมกันเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ คือประเด็นเปิดเรื่องในคลิปเสียงนี้น่าสนใจมากเลยนะคะเขาไม่ได้เริ่มจากการเทศสอนแบบตรงๆ
ครับ
แต่เริ่มจากการหยิบเอาเคสของอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งขึ้นมา
อ๋อ
ซึ่งมันสะท้อนภาพของคนในยุคนี้ได้ชัดเจนมากเลยค่ะ คือการกระทำหลาย ๆ อย่างมันมีแรงผลักดันมาจากการต้องหาคอนเทนต์
ครับ ต้องสร้างตัวตน
ใช่ค่ะ หรือทำเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองเป็นหลัก ซึ่งบางทีอาจจะไม่ได้มองไปถึงผลกระทบในภาพรวมสักเท่าไหร่
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าประเด็นมันไม่ใช่การไปชี้ว่าใครผิดใครถูก แต่เป็นการชวนทุกคน
ใช่ค่ะ
รวมถึงตัวเราด้วย ให้กลับมาดูที่ต้นทางของความคิดเราก่อน แบบนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ในคลิปใช้คำว่า การกระทำที่มาจากมุมมอง
มุมมอง
คือใจมันไม่ได้ใส ไม่ได้สว่าง พอใจมันขุ่นมัว การตัดสินใจ การกระทำคำพูด
ครับ
มันก็เลยออกมาในรูปแบบที่อาจจะสร้างปัญหาตามมาได้ง่าย ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ผู้บรรยายใช้เพื่อโยงเข้ามาว่าทำไมการปรับมุมมองให้ถูกต้องหรือการมีสัมมาทิฏฐิถึงสำคัญมาก
เหมือนเป็นการติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูก
ใช่เลยค่ะ
ผมฟังแล้วก็สงสัยนะครับ คือคำว่าสัมมาทิฏฐิ หรือความเห็นถูกเนี่ย
ค่ะ
พอได้ยินครั้งแรก มันฟังดูเหมือนตัดสินนิดๆนะครับว่าต้องเห็นแบบนี้เท่านั้นถึงจะถูก
อืม
คนทั่วไปอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วความเห็นของฉันมันผิดเหรอ ในคลิปเขาอธิบายเรื่องนี้ไว้ยังไงครับว่าถูกในที่นี้มันหมายถึงอะไรกันแน่
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ถ้าจะให้เปรียบเทียบตามที่คลิปเสียงอธิบายนะคะ สัมมาทิฏฐิก็เหมือนการอัปเกรดระบบปฏิบัติการในใจเรา
โอ้
จากเวอร์ชั่นที่เต็มไปด้วยบั๊ก คือมีอคติ ความโลภ ความโกรธ ที่ทำให้เครื่องแฮงก์บ่อย
ตัดสินใจผิดพลาดง่าย
ๆใช่ค่ะ ไปเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดที่เสถียรและมองเห็นทุกอย่างเคลียร์ทำให้เราประเมินสถานการณ์ได้ตามความเป็นจริง ไม่ใช่ตามความอยากหรือความไม่ชอบของเรา
โอ้โห เปรียบเทียบแบบนี้เห็นภาพชัดเลย เหมือนอัปเดต iOS ในหัวเราเลยนะครับเนี่ย
ประมาณนั้นเลยค่ะ พอระบบปฏิบัติการเราดีขึ้น ใจมันก็จะใสขึ้น
ครับ
พอใจใสมันก็นิ่ง พอใจนิ่ง ความคิดที่มันเคยฟุ้งกระจาย ก็จะถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบเลย
อืม
เราจะมองเห็นเลยว่า อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรคือประโยชน์ อะไรคือโทษ ซึ่งมันตรงกันข้ามกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในกรณีของอินฟลูเอนเซอร์คนนั้นนะคะ
ที่อาจจะทำด้วยมุมมอง
หรือ OS ที่ยังไม่ได้อัปเดต
ใช่ครับ
และที่สำคัญคือสัมมาทิฏฐิไม่ใช่แค่แนวคิดลอยๆนะคะ แต่มันคือพิมพ์เขียวแรกสุดของการออกแบบชีวิตทั้งระบบเลย
ออกแบบชีวิต
ตั้งแต่ความคิดคำพูด การกระทำไปจนถึงการเลือกคบคน หรือสร้างสังคมรอบตัวที่ใช้ OS เวอร์ชันเดียวกันค่ะ
พอพูดถึงการออกแบบชีวิตด้วย OS ที่อัปเกรดแล้ว ในคลิปมีวลีหนึ่งที่ผมฟังแล้วสะดุดหูมาก
ค่ะ
คือคำว่าสนุกสนานบุญบันเทิง
อืม
ปกติเวลาเราพูดถึงการทำบุญการทำงานเนี่ย
ค่ะ
ภาพมันจะดูจริงจัง
ใช่ค่ะ
ภาพในหัวมันคือความจริงจัง ความเหนื่อย แต่แนวคิดนี้กลับบอกว่า เรื่องพวกนี้มันสนุกได้ด้วยเหรอครับ มันเป็นไปได้ยังไง
ใช่ค่ะ นี่คือหัวใจของการตีความความสนุกใหม่เลย ในคลิปผู้บรรยายยกตัวอย่างจากประสบการณ์ตรงของท่านเองเลยนะคะ
ครับ
ที่แม้จะทำงานหนักมาก อย่างการคุมงานหล่อองค์พระเพื่อไปประดิษฐานที่เจดีย์ซึ่งมันทั้งร้อนทั้งเหนื่อย
ครับ นึกภาพออกเลย
แต่กลับรู้สึกมีความสุขและสนุกสนานอย่างบอกไม่ถูก เพราะความสนุกนั้นมันไม่ได้มาจากความสบายทางกาย หรือการได้เสพสิ่งบันเทิงจากภายนอก
แล้วมันมาจากไหนล่ะครับ ความสนุกแบบนั้น
มันมาจากความปลื้มข้างในใจค่ะ
ความปลื้ม
เป็นความรู้สึกอิ่มใจที่ได้เห็นสิ่งดีๆ เกิดขึ้นจากน้ำพักน้ำแรงของเรา ได้ทำสิ่งที่มีคุณค่าร่วมกับคนอื่นๆ ที่มีเป้าหมายเดียวกัน
อืม
และลึกไปกว่านั้นคือความเข้าใจที่ว่าทุกหยาดเหงื่อแรงกายที่เราลงไป มันคือการสร้างบารมี
อ๋อ
หรือการอัปเกรดตัวเองให้ดีขึ้น ดังนั้นความสนุกในบริบทนี้ มันพลิกกลับด้านเลยค่ะ จากการเช็ค หรือการหาความสุขมาใส่ตัว กลายเป็นการให้หรือการสร้างคุณค่าออกไป
แล้วความสุขที่ได้กลับมามันก็
มันไม่ใช่แค่ความตื่นเต้นชั่ววูบ แต่มันเป็นความอิ่มใจที่อยู่กับเรานานกว่ามากค่ะ
ฟังดูดีมากเลยครับ เรื่องสนุกสนานบุญบันเทิง แต่ก็อาจจะมีคนแย้งได้นะครับว่าการทำงานหนักๆ หรือการทำบุญเนี่ย มันก็คือความเหนื่อยอยู่ดี
อืม
จะให้รู้สึกสนุกตลอดเวลา มันเหมือนฝืนความรู้สึกตัวเองไปหน่อยหรือเปล่าครับ
เป็นข้อโต้แย้งที่สมเหตุสมผลมากค่ะ ในคลิปก็ไม่ได้บอกว่าเราจะไม่เหนื่อยทางกายเลยนะคะแต่เป็นการเปลี่ยนมุมมองต่อความเหนื่อยนั้นต่างหาก
ครับ
เหมือนนักกีฬาที่ซ้อมหนักเขาก็เหนื่อยกาย
แต่ใจเขาสนุก
ใช่ค่ะ เพราะเขารู้ว่าทุกครั้งที่ซ้อมคือการพัฒนาศักยภาพเพื่อไปให้ถึงเส้นชัย ความสนุกแบบบุญบันเทิงก็คล้ายกัน คือความสนุกที่มาพร้อมกับความเติบโตทางจิตวิญญาณ
อืม
ในคลิปยังขยายความไปอีกว่า เราสามารถสนุกได้แม้กระทั่งกับการต่อสู้กับความอ่อนแอของตัวเอง
อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างครับ
เช่น การตั้งใจจะคุมน้ำหนัก วันไหนที่ทำสำเร็จชนะใจตัวเองได้ ก็ให้เฉลิมฉลองกับชัยชนะเล็กๆ น้อยๆ นั้น มันก็เป็นความสนุกรูปแบบหนึ่งค่ะ
เหมือนเป็นการเล่นเกมกับตัวเองเลยนะครับ ตั้ง quest ให้ตัวเองทำ พอทำสำเร็จก็ได้รางวัลเป็นความภูมิใจ
ใช่เลยค่ะ
เออจริงด้วย พอคิดแบบนี้แล้ว การพัฒนาตัวเองมันดูไม่น่าเบื่อเท่าเดิมเลย
ใช่เลยค่ะ และในขณะเดียวกันคลิปก็มองตามความเป็นจริงว่า เส้นทางนี้มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
ครับ
บางครั้งเราก็พ่ายแพ้กับกิเลสในใจ ซึ่งในคลิปใช้คำที่เห็นภาพมากว่า มันแช่อิ่มอยู่ในตัวเรามานับภพชาติไม่ถ้วน
คำว่าแช่อิ่มนี่เห็นภาพเลยนะครับ เหมือนนิสัยเสียเก่าๆที่เราทำซ้ำๆจนมันฝังรากลึก
ใช่ค่ะ
กลายเป็นส่วนหนึ่งของเราไปโดยไม่รู้ตัวเลย
ถูกต้องค่ะ มันเหมือนโปรแกรมอัตโนมัติที่ทำงานอยู่เบื้องหลังใน OS ของเรา
ครับ
พอเจอสิ่งเร้าปุ๊บ
โปรแกรมความโกรธทำงานทันที
พอเจอแบบนั้นโปรแกรมความขี้เกียจก็รันขึ้นมาทันที แต่หัวใจสำคัญที่ผู้บรรยายเน้นย้ำคือ ถึงจะแพ้บ้าง ก็ต้องมีทัศนคติแบบท้อไม่เป็น
ท้อไม่เป็น
คือไม่ยอมแพ้หรือหมดกำลังใจ ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันและหาทางฝึกฝนตนเองต่อไป
นั่นสิครับ ซึ่งมันทำให้ผมนึกถึงอีกประเด็นในคลิปที่พูดเรื่องการพึ่งพาตัวเอง
อัตตาหิอัตโนนาโถ
ใช่เลยครับ ดูเหมือนว่าสุดท้ายแล้ว เราก็ต้องเป็นคนสร้างกำลังใจนั้นขึ้นมาเอง ไม่มีใครทำให้เราได้
อืม
เพราะการจะสู้กับกิเลสที่แช่อิ่มมานานขนาดนี้ได้ มันต้องใช้กำลังใจมหาศาลเลย
ใช่เลยค่ะ คือในคลิปเขาเปรียบเทียบได้ดีมากว่า พระพุทธเจ้าหรือครูบาอาจารย์ก็เหมือนโค้ชหรือคนบอกทาง
ครับ ให้แผนที่ได้
ให้แผนที่ให้ GPS ได้ แต่สุดท้ายคนที่ต้องลงสนามไปวิ่งเอง ออกแรงขับรถไปเองก็คือตัวเราอยู่ดีนะคะ
ครับ
การฝึกฝนตนเอง ทั้งการทำสมาธิเพื่อให้ใจมีกำลัง การรักษาศีลเพื่อสร้างกรอบให้ชีวิต มันต้องอาศัยความอดทนที่ในทางธรรมเรียกว่าขันติ
และความเพียร
ใช่ค่ะ และความเพียรพยายามอย่างต่อเนื่อง
พอเราฝึกฝนใจแบบนี้ไปเรื่อยๆ ผลลัพธ์สุดท้ายที่ได้คืออะไรครับ
จุดที่น่าสนใจและทรงพลังมากในคลิปเสียงคือ เขาเสนอว่าเมื่อเราฝึกฝนใจจนมีพลังมากพอ เราจะกลายเป็นผู้กำหนดเกมให้กับชีวิตตัวเองได้ค่ะ
ผู้กำหนดเกม
ใช่ค่ะ จากเดิมที่เราเป็นแค่ตัวละครในเกมที่ถูกสถานการณ์ภายนอกกำหนด
ครับ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
ค่ะ เดี๋ยวก็เจอเรื่องดีๆทำให้มีความสุข เดี๋ยวก็เจอคนพูดไม่ดีใส่ทำให้เป็นทุกข์ เราจะเปลี่ยนบทบาทมาเป็นคนเขียนบทเองเลย
โห
สามารถเลือกว่าวันนี้ฉันอยากจะมีความสุขหรือความทุกข์ แทนที่จะปล่อยให้โลกภายนอกมากำหนดอารมณ์ของเรา
เหมือนเปลี่ยนจากการเป็นผู้ถูกกระทำมาเป็นผู้สร้างสรรค์ประสบการณ์ในแต่ละวันของตัวเองขึ้นมาเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
แล้วเราจะเอาแนวคิดผู้กำหนดเกมเนี้ยไปใช้ในชีวิตจริงได้ยังไงบ้างครับ ในคลิปมีตัวอย่างไหม
มีตัวอย่างที่ชัดเจนมากค่ะ คือเรื่องการทำหน้าที่ชวนคนบวช
อืม
ซึ่งถ้ามองแบบผิวเผินอาจจะดูเป็นงานที่ยาก กดดัน ต้องไปพูดคุยกับคนเยอะแยะ
ครับ
แต่ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองว่านี่คือเกมสร้างบารมีของเราวันนี้ เราจะสนุกกับมันได้
อ๋อ
ตั้งเป้าหมายเล็กๆว่า วันนี้จะไปคุยกับคนนั้น คนนี้ ทุกครั้งที่ได้ทำคือการเก็บแต้มบุญ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร เราก็ได้ทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดแล้ว เรามีความสุขและความสนุกตั้งแต่ตอนที่ลงมือทำแล้วค่ะ
พอกลับไปมองเคสของอินฟลูเอนเซอร์คนนั้นอีกที ก็จะเห็นเลยว่าการกระทำของเขาอาจจะมาจากความสนุกแบบแรก
ค่ะ
คือความสนุกที่ต้องหาคอนเทนต์มาป้อนคนดู ต้องพึ่งพาการยอมรับจากภายนอก แต่ขาดความสนุกแบบบุญบันเทิง ที่มาจากการตระหนักว่าสิ่งที่เราทำมันสร้างคุณค่าจริง ๆ จากข้างใน
ใช่ค่ะ แล้วมุมมองนี้มันเปลี่ยนได้ทุกกิจกรรมเลยนะคะ คลิปเสียงเน้นว่าทุกวันคือของขวัญ
ทุกวันเลย
และเป็นวันพิเศษที่เราจะใช้สร้างบารมีได้เสมอ ไม่ต้องรอวันสำคัญอะไรเลย แม้แต่วันที่เจอปัญหาหรืออุปสรรค ก็ให้มองว่านั่นคือด่านในเกม
อ๋อ เป็นบททดสอบ
ใช่ค่ะ เข้ามาเพื่อท้าทายให้เราอัปเกรดทักษะชีวิตและทักษะใจให้สูงขึ้นไปอีก พอคิดแบบนี้ได้ ทุกวันก็มีความหมายและน่าสนุกขึ้นมาทันทีเลย
พอฟังมาถึงตรงนี้ โดยสรุปแล้ว จากการเจาะลึกแนวคิดในคลิปเสียงนี้ เราจะเห็นการนำเสนอวิธีใช้ชีวิตให้สนุก ในมุมที่
อืม
ลึกซึ้งกว่าที่เราเคยคิดกันเยอะเลยนะครับ
มันไม่ใช่ความสนุกฉาบฉวยที่เกิดจากการตามใจตัวเอง หรือการแสวงหาจากภายนอก
ค่ะ แต่เป็นความสนุกที่เกิดจากความเข้าใจชีวิตอย่างถูกต้อง หรือการมีสัมมาทิฏฐิ ซึ่งเป็นเหมือนการเปลี่ยนเลนส์แว่นตาที่เราใช้มองโลก
ใช่ค่ะ
ทำให้เราสามารถเปลี่ยนทุกกิจกรรมในชีวิต มาจากความยากลำบาก ให้กลายเป็นการสร้างคุณค่าและความเบิกบานในใจได้
ใช่ค่ะ แก่นแท้ของสารนี้คือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่เลย จากการใช้ชีวิตแบบตั้งรับ
ครับ
ที่ถูกกำหนดโดยกิเลสและปัจจัยภายนอก ไปสู่การใช้ชีวิตแบบเชิงรุก ที่เราเป็นผู้กำหนดทิศทางจากภายในด้วยใจที่ฝึกฝนมาดีแล้ว
อืม
เป็นการมองว่าชีวิตคนเรามันสั้น และมีคุณค่ามาก ไม่ควรเสียเวลาอันมีค่าไปกับการจมอยู่กับอารมณ์ลบๆ หรือเรื่องไร้สาระ
ครับ
แต่ควรใช้ทุกวินาทีเพื่อขยายใจให้สว่างและเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ ค่ะ
สุดท้ายนี้มีประเด็นหนึ่งที่น่าเก็บไปขบคิดต่อครับ ในคลิปเสียงเปรียบเปรยว่าเราสามารถออกแบบชีวิต โดยเริ่มจากความเห็นที่ถูกต้องได้
ค่ะ
มันทำให้ผมอดคิดตามไม่ได้ว่า ถ้าอย่างนั้นหากวันนี้เป็นเหมือนกระดาษเปล่าสำหรับการออกแบบชีวิตของเราเอง
อืม
ความคิดแรกหรือมุมมองแรกที่เราจะเลือกติดตั้งลงไปในระบบปฏิบัติการใจของเรา เพื่อเป็นรากฐานให้กับทุกสิ่งที่จะตามมา จะเป็นความคิดหรือมุมมองแบบไหนกันครับ